อ่าค่ะแนะนำตัวค่ะ
พร้อมไหม
พร้อม
แนะนำตัวหน่อยลูก
อ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จินนี่นานิชาค่ะ
เจน่าแองเจลิน่าค่ะ พวกเราเป็นนักแสดงจากพิษรักค่ะ Poisonous Love ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
โอ้โหก็ เอาจริงนะคะ วันนี้คือวันเปิดตัวโรงพยาบาลรามคำแหง2ใช่ไหมคะ พวกเราอะถ่าย
เปิดแผนก เปิดแผนก
อ๋อเปิดแผนกโอเค
เปิดแผนกรังสีวิทยาใหม่ค่ะของโรงพยาบาลรามคำแหง2
ใช่ แต่ว่าพวกเราอะถ่ายซีรีส์กันที่นี่ด้วยค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมงาน
ใช่
แล้วก็เหมือน celebrate ด้วยกัน
ใช่
เราก็ถ่ายเสร็จไปประมาณ
2 เดือนกว่าแล้วเนาะใช่
2 เดือนกว่าได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือมี pilot กับ teaser ออกแล้ว teaser เพิ่งออกไปค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง teaser ออกมากระแส
ฝากไปดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โหตื่นเต้นเลย
โอ้
ตื่นเต้นเพราะว่าเราทั้งสองคนไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนเลย
คือ ใช่ค่ะ แต่ว่า คือตอนแรกจะกดดันนะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ว่า คือถ้าเกิดคนเรามันไม่ได้มีครั้งแรก มันก็จะไม่มีครั้งสองครั้งสามถูกต้องไหมคะ ก็คือโอเค ทุกคนต้องมีครั้งแรกอยู่แล้ว ก็คือเราก็ทำเต็มที่อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะ เหมือนดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งแรกเจ๊ก็เต็มที่กับมันมากๆค่ะ
แล้ว feedback
พี่เจนี่ล่ะ ค่ะ
feedback ที่ออกไปเป็นไงบ้างคะ pilot
เป็นไง teaser
โหย ก็เกินคาดนะ
ใช่
ความจริงแบบว่าไม่คิดว่าจะมีคนดูหรือว่าคน support คนสนับสนุนเยอะขนาดนี้ก็คือแบบนี่นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ไล่อ่านจนตาเปียกตาแฉะตาดำเลยค่ะทุกคน คือแบบ คือตอนแรกเราก็คิดว่าเออก็คงมีคนดูแหละมีแฟนๆนิยายรอดู แต่ก็ไม่คิดว่าเออพอปล่อยออกไปแล้วก็จะมีคนรักมากถึงขนาดนี้ก็ต้องแบบขอบคุณแฟนๆขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยที่แบบคอยถามคำถามพวกเรา
<laughs>
ใช่
เขาพูด
ค่ะ
จะได้แบบว่า
ถึงยังไงบ้างคะเขาพูดถึงยังไงบ้าง
โห
เขาพูดถึงยังไงบ้างเหรอคะ คือตอนแรกใช่ไหมคะ ตอน pilot ออกอะค่ะ เจไม่กล้าดู เจไม่กล้าดู ไม่กล้าอ่านคอมเมนต์ เพราะว่ากลัวแบบ เฮ้ยมันจะแบบโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย เจก็แบบเพื่อนอะเป็นคนดูก่อน เพื่อนเป็นคนอ่านด่านแรกก่อน เจก็บอกว่าถ้าเกิดแบบ มันโอเคถ้าเกิดมันไม่โอเคอะไม่ต้องบอกนะ เดี๋ยวแบบรู้สึกแย่เพราะตอนนั้นมันก็ pilot ออกแล้วก็ ถ่ายเราก็ยังถ่ายกันต่อ
ยังถ่ายกันอยู่ใช่
ใช่เรายังถ่ายกันอยู่ค่ะ ก็คือเหมือนจะกลัวแบบ เออเดี๋ยวมันรู้สึกแย่กลางคันอะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็โทรบอกว่า ดูเลย โอเคอยู่ โอเคอยู่คืออะไรคะ แล้วบอกว่าโอเคมันก็มีทั้งแบบดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ แต่ว่าโดยรวมก็คือ โอเคมันก็ยังไม่ได้แบบ feel bad ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราก็เหมือนทำทุกวันให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
ใช่
บทบาทเป็นไง
ค่ะส่วนตัวก็จินนี่ก็เล่นเป็นหมอเปรมก็จะเป็นหมอที่แบบค่อนข้างดุแล้วก็ strict แต่มันก็คล้ายๆเราในชีวิตจริงตรงที่ว่าแบบ เราก็แบบ คือเราก็แบบดุน้องบ้างบ้าง เราดุเธอบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะเยอะ
โอเค
ไม่เยอะไม่เยอะ
เต็มที่เลย
ไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าส่วนตัวจะเป็นคนชอบแบบชอบความเป๊ะชอบความแบบมีระเบียบวินัยแล้วบางคนพูดไม่เก่งค่ะความจริงแล้วหมอเปรมในซีรีส์เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าเกิดมีใครมาทำให้รำคาญเนี่ยก็จะแบบ พูดเก่งทันทีเลย
เช่นเรา
เจน่าเหรอเจน่า
หนูรู้สึกก็ภูมิใจนิดนึงนะคะ ที่ทำให้เขาพูดเก่ง แต่เขาไม่ได้พูดไงคะเขาด่าในซีรีส์อะ
ไม่ได้ด่า ก็พูดด้วยมีเหตุมีผลให้แบบ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
character เราเป็นไงเจน่า
character จะเล่นเป็นแพทค่ะ แพทซึ่งเป็น ดารานักแสดงค่ะในซีรีส์คือบทบาทในซีรีส์อะค่ะ ใช่ แล้วก็ เราก็ค่อนข้างที่จะครอบครัวค่อนข้างที่จะอู้ฟู่ <laughs> มีฐานะอะไรเงี้ยค่ะ ชีวิตก็สบาย มีแบบเราก็จะปกป้องเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าใน teaser มีฉากเด็ดแล้วนะคะ ที่บอกที่ลงมาจากข้างล่าง เป็นทางกลับรถของโรงพยาบาลนะคะ ที่คอยส่งอะค่ะ แล้วเขาโดนเหมือนเขาโดนกำลังเหมือนแบบฉุดกระชากลากถูอยู่ แล้วเราขับรถเราเปิด ประตูออกมาแล้วบอก คุณจะทำอะไรอ่ะ
เออนี่
กลางโรงพยาบาลรามคำแหงเลย คือแบบพยาบาลตอนนั้นก็คือแบบฮะแบบอะไรนะคะเกิดอะไรขึ้นคะแบบ
แต่ว่าเราตกใจรถเธอนะ
อ๋อ
เธอขับรถมาอย่างนี้เลยรึนแล้วแบบเราแบบเฮ้ย
ค่ะ
อันนี้เล่นเป็นตัวเองเลยไหม
เฮ้ยพี่
character เล่นเป็นตัวเองเลยไหม
คล้ายๆค่ะ แต่ว่าในซีรีส์จะต้องโตกว่าหน่อย ในเพราะว่าในนิยายอะค่ะ อายุ แพทอายุน่าจะประมาณ28 29ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเกินตัว เอ้ยเกินเออใช่เกินตัวเกินวัยเกินวัยใช่ค่ะ
เกินวัยเกินวัยถูกแล้วถูกแล้ว
ก็คือเหมือนต้อง เอ๊ะ อายุ28 29ทำตัวยังไงนะ ก็ต้องไปหาข้อมูลอยู่ค่ะใช่
ตัวจริงเท่าไหร่นะตัวจริงอายุเท่าไหร่
กำลังจะ20ค่ะ
อ๋อ
29-10
อันนี้เราเล่นเป็นคู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟความจิ้นกันยังไงบ้าง เสิร์ฟความจิ้นให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
love scene เยอะ
เราอยู่ด้วยกันบ่อยค่ะ
ใช่
แบบหมายถึงว่าเราทำ คือเราแทบไม่ได้แยกจากกันเลยอะค่ะ หมายถึงว่า
ค่ะ
ด้วย
วันนี้มาอีเวนต์เมื่อวานเราก็เพิ่งอยู่ด้วยกันมาค่ะ
แล้วก็ ใช่เราก็เหมือนแบบทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ในชีวิตจริงเราก็สนิทกันค่ะ มันก็เลยเหมือน หนูรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่แบบเออมีอะไรจะได้คุยกันอะไรเงี้ยเพราะเรายังต้องอยู่กันอีกนานนะคะ
ใช่
love scene เยอะไหมคะ
ต้องดูเอาเองค่ะ
ใช่
ใช้เวลานานไหมคะกว่าแบบทั้งสองคนจะสนิทกัน
โห
จูนกันติดอะไรเงี้ย
กำแพงยังไม่ทันได้ก่อเลยค่ะ ก็ถล่มเลยค่ะ
ใช่
เป็นความเจน่านะคะที่ก็ต้องบอกชาวเพื่อนๆชาวเน็ตทุกท่านนะคะ ที่ตัดเอาคลิปน้องไปลงเป็นเจน่าสคอร์นะคะ ก็กำแพงยังไม่ทันได้ก่อเลยค่ะ ก็ถล่มเลยค่ะ เจอกันวันแรกโดนน้องหลอกหอมแก้มในวันออดิชั่นค่ะ
ไม่ด้วยบทค่ะ มันต้อง cast หนู
เฮ้ย
อยากทำให้เต็มที่ไง
พิซซ่ามา
เอ้ <laughs> ยอะไรอ่ะ
ไอเราก็แบบพิซซ่าอะอะไร
ก็แบบ
แล้วพอหันกลับมาปุ๊บ
เออเป็นประมาณนี้
เราโดนเลยค่ะ เจอกันครั้งแรก เจอกันวีแรกพูดจาแนะนำตัว ขึ้น cast ปุ๊บ เราโดนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ดราม่าอะไรก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ ทั้งเลิฟซีนทั้งดราม่า
ดราม่า ดราม่าดราม่าอะไรคะ
แบบว่า
อ๋อหมายถึงในเรื่องมันร้องไห้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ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 
ใช่เออติดดราม่า
ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเศร้าอยู่ค่ะ
ดูจากหน้าตาของพวกเราแล้ว คิดว่าดราม่าไหมคะ
คือน้ำตาแบบออกง่ายไหมเวลาเล่นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
อยากร้องไห้ทั้งวันเลยใช่ไหมเห็น
พี่จินนี่ร้องไห้เก่งมาก แต่คือหนูแบบ หนูยืนอะแล้วแบบ แต่มันก็มีมันเป็นบางวันมันเป็นบางวัน
พี่เครียด พี่เครียดกับงานอะเจน เครียดกับงาน ต้องเข้าใจด้วยนะคะ หมอหัวใจงานหนักมากก็จะร้องไห้ง่ายหน่อย
แล้วเจน่าก็ร้องเพลงให้ฟังเปล่าร้องเพลงเก่งนี่
ร้องเก่งมาก
พี่จินนี่ร้องไห้จะร้องเพลง
<laughs>
สุดยอด
ดาราสาวค่ะทำได้หลายอย่าง
เออ
สวยขนาดนี้
เจน่าเป็นนักร้องช่องสามด้วยนี่ใช่ไหม
เป็นฝึกอยู่สักพักหนึ่งค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เหมือนร่วมโปรเจกต์อยู่ช่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็เหมือนได้มีโอกาสได้เข้ามาทำตรงนี้ค่ะ ก็ happy ค่ะ happy กับทั้งสองอย่าง ก็ถือว่าได้ skill ติดตัวมาค่ะ ได้ทั้งแบบเรื่องการร้องการเต้นอะไรเงี้ยอยู่บ้างค่ะ ใช่
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่ติ๊กกัญญารัตน์เป็นผู้จัดเป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะ เมาผู้จัด
พี่ติ๊กเหรอคะพี่ติ๊กน่ารักแบบพี่ติ๊กก็จะมีสองมุมแบบมุมตั้งใจทำงานกับมุมแบบ
มุมน่ารักมุม spoil พวกเราใช่
spoil มุมน่ารักอะไรเงี้ย ค่ะเร็ว
พี่ติ๊กมาเฝ้าเราทุกวันเลยนะ ที่เข้ากองคือพวกเรามีกี่คิวพี่ติ๊กก็มาตามนั้นเลยค่ะ แล้วพี่ติ๊กไม่ได้มามือเปล่า
ขนม
พี่ติ๊กแบกขนมมาให้ด้วยแล้วไม่มีใครกินแล้วพี่ติ๊กก็แบกกลับไปทุกวันเลย แต่ก็ยังจะแบกมาวันใหม่เนื่องจากกลัวน้องเหนื่อย แล้วบางทีหนูเหนื่อยแล้วหนูก็บ่นพี่ติ๊กพี่ติ๊กหนูอยากกินช็อกโกแลตอ่ะก็จะแบกมาให้พอแบกเสร็จปุ๊บเฮ้ยชุดมันรัดแน่นกินไม่ได้แล้วพี่ติ๊กวันนี้หนูกินไม่ได้ละแบกกลับไปพรุ่งนี้พี่ติ๊กหนูอยากกินช็อกโกแลตแบกมาใหม่ ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากจริงๆที่คอย support พวกเราสองคนแล้วก็เพื่อนๆอีกตั้งหลายๆคนในกองนี้ค่ะถ้าไม่มีพี่ติ๊กพวกเราก็คงจะเหนื่อยมากกว่านี้อีกใช่
ซีรีส์ใกล้จะ on air แล้วฝากนิดนึงค่ะ
อ๋อซีรีส์ใกล้จะ on air แล้วค่ะวันนี้ณวันนี้นะคะ เราได้วัน on air เรียบร้อยแล้วก็คือวันที่ 20 กันยาค่ะ ช่องทาง Channel 1
ค่ะช่องวัน31 ค่ะ
ช่องวัน 31 ค่ะ
ฝากด้วยจ้ะเอาฝากด้วยความสนุกแต่